Ready, Kaiden?
Can you check? Show me how strong you are. Come on.
อู้
โอ้เช
เนี่ยแหละเขาชอบแล้วค่ะ
เก่งมาก แข็งแรงมาก
นะ
แข็งแรงมาก I know it hurts.
สู้นะไคเดนนะ
It's safely นะครับวันนี้
Take care then. Take
ไม่
care then.
บอกเขาหน่อยนะ
สู้นะลูกนะ
It's okay, Kaiden.
You can do โอ้ยรู้ได้ไง
You know what's going on นะ
Okay, Kaiden. Okay, Kaiden.
It's okay, it's okay. ร้องได้ลูกร้องได้
Okay, Kaiden.
เจ็บก็ร้องออกมา ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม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 
โอ้ good boy, you so brave นะครับเก่งมากเลยลูก หนูเก่งมากๆแล้วนะ แม่ภูมิใจในตัวหนูมากเลย ถึงเราเป็นผู้ชายแต่ถ้าเราเจ็บเราก็ร้องไห้ได้เหมือนกัน ผู้ชายก็มีน้ำตาได้นะลูก ไม่เป็นไร
ไม่ได้
ผู้ชายก็มีน้ำตาได้ เสียใจก็ร้องไห้ แล้วก็ให้มันจบไป นะ กลับบ้านไปเล่นกับพี่ปองดีกว่า กลับบ้านไปเล่นกับพี่ลูพี่ตี้ดีกว่านะคะ นะลูกเนาะบอกคุณยาย เจอกันครับ
หนูตาบวมเลยลูก
สุดหล่อของแม่